ก็สวัสดีครับมิเตพาหุคติครับเพลงครับพี่วันนี้ก็พามาชมสมเด็จพิมพ์คะแนนหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับจังหวัดนครปฐมปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับโอ้เม็ดแร่ทองนะครับผมตะไบทองตะไบเงินนะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์สองสี่เก้าห้าอีเกษียณนะครับเกต สวยงามมากเลยนะครับ พระพักนะครับ ปลายคานขึ้นแคลไซต์หมดเลยนะครับพี่ เม็ดแร่กลางอกนะครับนี่กลางอก วงแขนนะครับ ด้านซ้ายนะครับมือเรานะครับ นี่เม็ดแร่โซวินเข้าไปนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ช่วงวงแขนนะครับ พระหัตถ์นะครับที่จับเข่า ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เนื้อหามวลสารก็มี หลักๆก็ซุ้มกอ ใบลานเผานะครับ พุทธคุณนั้นห้าปฐมันอิทิเจมหาโวมีน่าสวยงามมากเลยอิทิเจมหาราตีนสิงเหนะครับผมตะไปพระกิ่งวัดสุทัศน์ผงพุทธคุณต่างๆผงเกสรผงธูป ผงไม้มงคลทั้งเก้า นี่ก็เป็นพิธีใหญ่นะครับ ช่วงสองสี่ สองห้าหนึ่งสี่นี่หนึ่งสามหนึ่งสองนี่พิธีใหญ่มากนะครับโอ้โหเม็ดทองนะครับสวยงามขึ้นแคลไซต์หมดเลยนะครับ นี่ก็ช่วง ปลายซุ้มนะครับ เป็นซุ้มหวายนะครับครอบ ก็จะเล่าสักนิดนึงนะครับโอ้เม็ดทองสวยงามมากเลยนะครับขึ้นแคลไซต์หมดเลย นี่ด้านหลังแล้วนะครับ หากประชมพาไปด้วยเดี๋ยวก็จะฟังเรื่องเล่าไปด้วยนะครับ ก็จะเล่าสักนิดโอ้ขึ้นแคลไซต์หมดเลยนะครับผมชอบตอนพระเริ่มงอกนะครับ ได้อายุไหมครับ สวยงามมากเลยครับ เม็ดแร่ โอ้โหสวยงามจริงๆหยอดเยิ้มหยดย้อยเลยครับมันเหน็บขึ้นหน้า เป็นแคลไซต์หมดเลยนะครับ โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ วัดไร่ขิงนะครับ สวยงามมากนะครับ ที่เป็นทางอิ้วก็จะติดมีเนื้อทางอิ้วผสมอยู่ด้วยนะครับ ผมคิดดามันนี้ สวยงามจริงๆนะครับก็จะเล่าสักหน่อยนะครับพิมพ์ขนาดนี้ ก็หลวงพ่อวัดไร่ขิง พุทธประวัติก็คือหลังเสียกุ้งครั้งที่สองนะครับราวสองสามหนึ่งศูนย์นะครับ ก็มีการเสียกุ้ง ได้เกือบหลายเดือนอยู่นะครับจนพระเจ้าตากกู้กรุงกลับมานะครับ แล้วก็มี พระลอยตามลุ่มน้ำมานะครับห้าลุ่มน้ำด้วยกัน ห้าองค์ด้วยกันนะครับแต่มีในพุทธประวัติมีหกองค์นะครับ ก็มีองค์แรกนะครับ ลำน้ำเจ้าพระยานะครับขึ้นประดิษฐานอยู่วัดบางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นามว่าหลวงพ่อโตนะครับ องค์ที่สองก็ลอยน้ำมา ลำน้ำเพชรบุรีนะครับ ขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดเขาตะเขานะครับ จังหวัดเพชรบุรี นามว่าหลวงพ่อทองนะครับ วัดเขาตะเขา องค์ที่สามก็ ลอยน้ำ ลุ่มแม่กลองนะครับ บางปะกงนั่นเองนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ วัดโสธรวราวิหารนะครับ จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับหลวงพ่อโสธร แล้วก็องค์ที่สี่นะครับลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ ประดิษฐานอยู่วัด เพชรสมุทรนะครับ หรือว่าวัดบ้านแหลมนะครับหลวงพ่อบ้านแหลมนั่นเอง สุดยอดนะครับห้า ห้าองค์ที่ลอยน้ำมาองค์สุดท้ายนะครับ ลุ่มน้ำนครชัยศรีนะครับ ขึ้นประดิษฐานอยู่วัดไร่ขิงนครปฐมนะครับ นามว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ก็คือองค์นี้นี่เองนะครับ โอ้สวยงามจริงๆนะครับเนื้อหาเรื่องเล่า ดูเม็ดแร่เลยครับพี่ การงอกการยุบการหดนะครับ ก็เรื่องของเรื่องหลวงพ่อ พระประธานเนี่ยจะมีเยอะมากเลยนะครับ ในแต่ละวัดจะมีเรื่องเล่า ผมมาชอบเก็บพระประธานมากเลยนะ ก็คือพระพุทธนั่นแหละ แล้วก็ผมชอบไหมครับ ก็เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าดีๆนะครับ มาฝากพี่ๆนะครับ ก็ฝากไว้เลยนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับ สวยงามมากครับ